มอบให้1 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
คุณตวิมารีนนท์และผู้บริหารก็ลงไปรับมอบด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์1 ล้านบาท
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์เอ็มโพเรียมและสยามพารากอน
ค่ะ
ก็คุณสุภลักษณ์พุทธมาเองเลยเนี่ยนะมามอบเงินจำนวน 500,000 บาทนะครับ นี่ฮะ ถัดมาก็เป็นบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดนะครับโดยคุณชุมพลยุระยงนะฮะ เป็นตัวแทนมามอบ 400,000 บาทครับ ช่วงเช้าก็เป็นบริษัทพระนครฟิล์มนะฮะคุณก๊อฟอัคราคุณพจน์อานนท์ตอนนี้กำลังจะมีหนังเรื่องตายโหงนะฮะ
ค่ะ
นำมามอบให้ 200,000 บาทนะครับ บริษัทอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์จำกัดนะฮะอันนี้อินเด็กซ์ก็มาให้อีก 200,000 บาท
ค่ะ
ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าหลินปิงกับแม่มะลิมาฮะ หลินปิงกับแม่มะลิมานะฮะ
คุณพ่อหลีกปิงหวานเองคุณโสพลค่ะ
ถูกต้องฮะคุณโสพลดำนุ้ยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์บอกว่าหลินปิงจากเชียงใหม่แล้วก็แม่มะลิจากเขาดิน
ค่ะ
ขอเป็นตัวแทนช่วยด้วย 100,000 บาทนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกมากมายเป็นต้นว่าอันนี้เนี่ย ศูนย์บริการสำโรงใต้ดีเซล คุณเกียรติการฟังแล้วคงงงๆนะ
งงค่ะงง
คุณวิมลวัฒน์ว่องธนาราธิวัฒน์มาเองเลยนะฮะถือเงินมาเลยฮะ
ค่ะ
เอามาให้คุณปลายธนาพุทธลงไปรับ 100,000 บาท
ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือไม่ได้บอกกล่าวกันล่วงหน้า
อ๋อ
ก็มีคณะนักเรียนโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมที่รวบรวมที่เป็นถุงเงินเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
52,821 บาท ช่วงเย็นๆเนี่ยนะฮะมีอาจารย์สองท่านขับรถมาจากฉะเชิงเทรานะ
ค่ะ
เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏฉะเชิงเทราบอกว่ารวมกันอย่างนี้ฮะ มายืนอยู่ที่หน้าช่องสามแล้วก็บอกว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ค่ะ
ก็รวมกันมากันทันหัน10,000 กว่าบาท
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเมื่อวานนี้ตัวแทนของคุณตันภาสกรนทีนะ มอบเงินส่วนตัว 200,000 บาท
ค่ะ
และบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนอีก 200,000 บาทนะฮะ
ค่ะ
เจไอนะครับพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ก็ให้ตัวแทนมามอบให้ 100,000 บาท
ค่ะ
คุณที่หลงทองวัฒนานักแสดงที่รู้จักกันดีก็นำเงินมามอบให้นะฮะ 11,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ผมก็ไล่เรียงกันไม่หมด
อืมเยอะจริง
แต่แจ้งกับท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็จะทยอยมาอีกนะครับท่านผู้ชมฮะก็ได้รับแจ้งข่าวล่วงหน้ามาว่าวันไหนอย่างไรถึงต้องตัดสินใจว่าจะรับบริจาคกันจนถึงวันอังคาร
อังคารค่ะ
ที่จะถึงนี้นะฮะ SMS ครับท่านผู้ชมฮะ